สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเดี๋ยวมาดูมุม control ของหัวหน้าจร๊ยครับ ว่ามือเขาจะ เร็วขนาดไหนขับรถแคท คันใหญ่ๆได้เร็วขนาดนี้ครับ พูดถึงเหนื่อยไหม <laughs> เราไม่รู้หรอกว่าเหนื่อยไม่เหนื่อย เรารู้อย่างเดียวว่าเขาขับเร็วอะ ไม่มีแอร์ครับวันนี้ ไร้ความเย็นครับ ไป เจ้าเขียวหางไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไป อยู่ด้วยความหวาดระแวง แต่ก่อนเขาจะติดไขลานครับเจ้าไขลานเจ้า ฟันปีศาจ เจ้าจอมโหด ฉายาเขานะ เดี๋ยวขึ้นไปดูจอห์นเดียด้วยครับ <laughs> ดู ทำงานแบบมีอารมณ์มาก อารมณ์สุนทรี ฟังเพลงไปด้วยครับเต้นไปด้วย อันนี้เล็กสันจวดครับ เฮ้ย เฮ้ยก็บิด ไป เดี๋ยวพาไปดูมุมนี้ครับได้กี่เที่ยวแล้ว50แล้ว50เที่ยวแล้วอ่ะ สุดยอดแต่ว่า50เที่ยว ยังไม่ถึงครึ่งวันเลยอ่ะ นี่แหละนะคน ตักเร็วอ่ะเป็นงี้แหละแต่ตักไม่เยอะนะ4ตัก3ตัก4ตัก เขาจะคำนวณดูเลยว่ารถคันไหนที่ ไม่แรงเขาก็ใส่3คันไหนที่แรงๆเขาก็ใส่4โอ้ ฟืดฟาด <laughs> อ่ะ คันนี้ลูกชายของหัวหน้าจร๊ยเลยครับ ขับ เอามาทั้งครอบครัวไป ทำงานบริษัทต้องครอบครัวครับ รับเงินเยอะๆ ไปเลยครับ รับทีเดียว อันนี้คนขับคนใหม่ เทรนมากับมือครับ ลูกชายหัวหน้าจร๊ย เดี๋ยวมาดูเขาใส่ ทุกคันมีแอร์หมดยกเว้นเจ้าฟันปีศาจครับ ถ้าสี่คันนี่จะพอดีนะ วนกันพอดีเลยครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาดินไปดั้มอยู่ตรงไหน มหาศาลมากดินครับ นอกจากให้เอาไปขาย ประชาคมเอาไปขายให้ชาวบ้าน หรือว่าลงในที่สาธารณประโยชน์ ขายไม่ได้หรอก <laughs> เพราะว่าเป็นที่ของหลวงครับ ห้ามจำหน่าย นอกจากดั้มในที่สาธารณะอย่างเดียวครับ อย่างเช่นวัด โรงเรียน หรือว่าสถานที่ของหมู่บ้าน นี่จะเป็นที่เก็บน้ำประปาหมู่บ้านครับ อ้าย จมแล้วครับ คันบน ไม่ไหวละ เดี๋ยวเราไปดูรถจมด้านบนกัน เล็กสจวตขับ เราจะมาอัปเดตให้ดูทุกวันครับ สำหรับทีมงานหัวหน้าจร๊ย ทีมงานฟันปีศาจ ไปดูกัน กำลังจมอยู่นะ อ้าว ขึ้นแล้วอะ แหม แรงแต่ว่า เดี๋ยวมาดูเล็กสจวตครับ เฮ้ย เล็กสจวตไปแล้ว มาดู อันนี้ลูกของหัวหน้าจร๊ยครับ ว่าเขาจะฝีมือไหม ในการถอยครับ ใช้ได้อยู่ ส่วนจอห์นเดียร์ 5403 ขับโดยเยาะเย้ยครับ ดันทันไหมลูกพี่ ดันทันไหม ทันไหม ดันทันไหม
มันมีปัญหารถตัวผู้
อ๋อ แรงป่ะ
รถตัวผู้ให้ดีเลย
อ๋อรถตัวผู้ อ๋อมันมีเดือยด้วยเหรอ อ๋อรถตัวผู้เป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> รถตัวผู้ดันได้แรงๆ ไป เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คำว่ารถตัวผู้ อ้าวไม่ไหวเว้ย เบิ้ลหน่อย เออดำเลยเว้ย หรือว่าเอาโคลนมาดำ เหนื่อยก็เหนื่อยที่สุดก็คนขับรถไถนี่แหละ
รถเป็นยูหรอรถเป็นยูได้
<laughs> เขาบอกว่ารถเขาช้า